มีหลังคาซันรูฟแต่ขอไม่เปิดลูกค้าฝนมันตกใครบูลลี่ก็บูลลี่ไปแต่ผมชอบนะส่วนตัวนี่เข้ามาใหม่เมื่อคืน MG5 ปี23 379 ผ่อนเดือนละ 6-7 พันไม่แค่ 20,000 นี่กุญแจเต็มพร้อมมาเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงเลยดีกว่า มันสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า ในรูปแม่งดูแค่ตาไง แต่ถ้าเป็นตัวจริงเราขับจับต้องได้นั่นเองนะจ๊ะคันนี้เลยครับผมนะ เข้ามาใหม่สดๆเมื่อคืนนะครับ MG5 นะเครื่อง 1,500ครับผมปี 23 นะไม่ 20,000 เท่านั้นนะขึ้นมาบนรถก่อนฟ้าฝนมันตกฝนมันตกขึ้นมาก่อนมีคนมาแอบนอนเห็นไหมขึ้นมาก่อนเดี๋ยวลอง test ได้ก่อนรอบนึงหรูหรามากเลยว่ะเธอเปิดไปตอนแรกก่อน มีหลังคาซันรูฟแต่ขอไม่เปิดลูกค้าฝนมันตกนี่ช่วงล่างเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนออกปุ๊บขอเปิดแอร์ก่อนอันดับแรกเลยนี่หน้าจอ touch screen ได้นะลูกค้านี่ปรับแรงลมลำแอร์นี่ touch screen ปรับความเย็นปรับแรงลมนะครับ control ได้หมดครับลูกค้านะรถสมัยใหม่นี่กล้องถอยหลังคอยดูเป็น bird eye view รอบคันครับผมนะปรับเป็นแบบ 2D 3D ใช้ปรับได้หมดโอเคเดี๋ยวเราไปลองรอบเต็มสักรอบแล้วกันแต่รอบเหมือนกันนะไอ้รถ MG5 มันขับดีหรือเปล่าใครบูลลี่ก็บูลลี่ไปแต่ผมชอบนะส่วนตัวเพราะว่าฟังก์ชันมันโอเคอะแล้วรูปทรงมันสวยเป็นสปอร์ตออปชั่นมันมาเต็มๆมันคุ้มค่ากับราคาบางคนบอกใช้ไม่หมดหรอกคุณไม่ใช้เองหรือเปล่าคุณไม่ได้เปิดใจเองหรือเปล่าเมื่อก่อนมันอาจจะไม่เสถียรแต่เดี๋ยวนี้ผมมั่นใจว่ามันดีหมดแล้วนะ MG5 เนี่ยคำสั่งทรงคำสั่งเสียงทุกอย่างมันเสถียรหมดแล้วนะครับมาดูฟังก์ชันข้างในก่อนแล้วกันนะเบื้องต้นนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction เนาะขวามือจะเป็นคำสั่งเสียงนะฝั่งซ้ายมือก็เป็นพวกเสียงลดเสียงประมาณนี้แล้วหน้าไมล์ก็อยู่แค่ 20,000 โล cruise control อยู่ตรงนี้นะลูกค้านะเผื่อใครหาไม่เจอนะครับผมนะแต่คันนี้ยังไม่มี paddle shift จอเป็นจอแดชบอร์ดแผงแนวยาวครับผมสามารถ touch screen ได้นะลูกค้าหรือจะกดจาก hotkey ข้างล่างนี้ก็ได้ครับผมนะกล้องถอยหลังมองชัดมี bird eye view เรียบร้อยปรับเป็น 2D 3D ได้หมดเลยแล้วแต่เราจะใช้งานนะครับผมนะดีไซน์เขาสังเกตไหมเป็น hard case ตัดลงมาปุ๊บทำลายเหมือนคล้ายๆเพชรนึกออกไหมตรงนี้ก็ทำลายสีคล้ายๆไทเทตัดลงมาก็เป็นช่องเก็บของเป็นวัสดุเป็น hard case หมดเลยทั้งดุนนะทุกอย่างนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับผมไปมาปุ๊บเป็นสล็อตแอร์ข้างล่างนี้ก็มี USB ให้2รูแล้วก็ power outlet ตรงกลางนะแล้วก็มี parking sensor นะครับผมนะไอเบรกไฟฟ้านั่นเองหรือว่า auto start stop นะครับประมาณนี้นะมาเบาะคู่หน้ากันบ้างดีกว่านะเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับลูกค้าทรงแม่งคล้ายๆเหมือนกับโซฟาแล้วทำเป็นสี3สีนะสีแดง red wine ครับผมนะก็ตามด้วยสีเทานะแล้วตามด้วยสีดำเบาะแม่งดูดิตะเข็บใหม่ๆเลยลูกค้าไม่ลงไม่ล้มแทบจะไม่มีคนใช้งานเลยแต่ย้ำว่ารถมือสองนะอันนี้เป็นเบาะ manual ใช่ไหมแต่ฝั่งคนขับลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าครับสะอาดสะอ้านว่ะไมล์ 20,000 เองใช้น้อยมากเลยนะครับคันนี้ไปเบาะหลังกันบ้างดีกว่าปะมาในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับนะถามว่ามันนั่งกว้างสบายไหมผมสูง1.73 เมตรตอนนี้หนัก 71 เป็นที่เรียบร้อยนะเบาะหน้าเนี่ยนั่งเลยเสาบีมาละขาผมยังเหลือๆเลยเห็นไหม legroom headroom นั่งสบายๆครับไม่ติดเป็นอึดอัดวิสัยทัศน์ดีเพราะว่ากระจกเป็นตอนยาวใหม่จัดเลยดูดิแม่งแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะครับผมนะคันนี้ก็ด้านหลังก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้ ISOFIX หรือ car seat นั่นเองข้างหลังก็มีแอร์ตอนหลังให้แต่เป็นสล็อตเดียวครับผมปรับซ้ายขวาเอานะแล้วก็มีช่องชาร์จ USB 1 รูนะครับผมใหม่จริงใหม่จริงนะครับผมอันนี้มีกล้องมองกล้องมองหลังฮะ
แม่งเด้งขึ้นมาเองเลย
ใช่โช้คไอโช้คมันยังไอตึงๆอยู่เลยนะแล้วถาดรองก็ด้านหลังเนี่ยตรงรุ่นเลยนะครับผมเป็นของ MG เห็นไหมอันนี้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับผมนะรถสมัยใหม่จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแล้วแต่ถ้าเป็นปีเก่าอาจจะมีอะไรแม่แรงอยู่นะแต่สมัยใหม่มันไม่ใช่แล้วนะครับสวยๆแล้วคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันข้างหลังดีไซน์เป็นท่อคู่นะอันนี้ MG5 ปี 2023 ครับลูกค้าปี 2023 ไมล์แท้ๆแค่ 20,000 โลไมล์ 20,000 โลกับค่าตัว 379,000 บาท สภาพสวยๆ ปีใหม่ๆมาน้อยๆแล้วสีเนี่ยคือบอกเลยว่าสีตลาดก็คือสีคุมโทน หายากขับนานๆก็ไม่เบื่อแน่นอนนะครับผมนะสนใจดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีแต่ถ้าต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม search เลยครับ MG ดรีมคาร์